ครับตอนนี้เราก็เดินทางมาจนถึงตัวอำเภอเชียงม่วนนะครับผม แล้วก็จุดนี้นะครับก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของการ ขยายช่องจราจรจากสองเลนเป็นสี่เลนนะครับ ตรงนี้จะเป็นเป็นสามแยกนะครับเลี้ยวขวาตรงนี้ก็จะไปยังตำบลบ้านสะ และก็สามารถที่จะไป อำเภอดอกคำใต้และก็เข้าตัวจังหวัดพะเยาได้นะครับตรงนี้ครับผม ครับอันนี้ก็คือ จุด เริ่มต้นนะครับโครงการขยายช่องจราจรนะครับจาก สองเลนเป็นสี่เลนนะครับ อำเภอเชียงม่วนนี่ก็เป็นอำเภอเล็กๆนะครับของจังหวัดพะเยานะครับ แล้วก็เป็นอำเภอทางผ่านไปยังสองจังหวัดนะครับมีเขตติดต่อ กับ จังหวัด อำเภอบ้านหลวงจังหวัดน่านและก็อำเภอสองจังหวัดแพร่นะครับผมนี่ครับ อันนี้ก็กำลังก่อสร้างนะครับผม เมื่อกี้เราผ่านมายัง ผ่านมาจากตัวอำเภอปงนะครับอำเภอปงเขาก็กำลังจะก่อสร้างเหมือนกันแหละครับ น่าจะ เริ่มต้นก่อสร้างไปบรรจบกันนะครับ นี่ครับ ถนนเดิมเป็นถนนสองเลนครับ แคบนะครับจังหวะที่จะแซงกันนี่ก็ ยากนะครับต้องระมัดระวังหน่อยนะครับผม วันนี้แดดจ้ามากนะครับเวลาประมาณจะสิบเอ็ดโมงแล้วครับวันนี้ แดดอย่างจ้าเลยเช้าๆนี่ โอ้ ไม่อยากจะตื่นเลยครับหนาวครับผม ก็เป็นปกติของหน้าหนาวแล้วครับเช้าๆก็หนาวเย็นนะครับ สายๆมาหน่อยแดดออกก็ร้อนครับ ตามสภาพนะครับผม นะครับ เริ่มขุดเริ่มเจาะกันนะครับ ทำเสร็จนี่ก็โห วิ่งสะดวกสบายนะครับไปยังจังหวัดแพร่แล้วก็ไปน่านก็ สบายครับแต่ว่าไปแพร่เนี่ยสบายกว่าไปน่านนะครับขึ้นดอยหน่อยนะครับ ดอยบ้านหลวงนะครับ มัน หน้าแล้งนะครับเนาะนี่ครับต้นไม้ก็ดูแห้งๆนะครับ เหมือนจะมี ควันไฟนะครับเหมือนจะมี พี เอ็ม แล้วนะครับ พี เอ็ม สองจุดห้า เริ่มมาแล้วนะครับเริ่ม เห็น แบบจางๆแล้วนะครับมันไม่จางแล้วครับนี่ออกจะเข้มหน่อยแล้วนะครับนี่ ฝุ่นควันนะครับ ตัวอำเภอเชียงม่วนนี่ก็มีที่อยู่ที่กินมีร้านอาหารเยอะแยะครับถ้าใคร หิวข้าวนะครับ คิดจะมากินที่ตัวอำเภอเชียงม่วนเนี่ยก็สบายครับหากินได้นะครับเป็นอำเภอที่หากินไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับผม นี่มีการเอาท่อมาวางนะครับมีการ เอาท่อมาวางเพื่อจะเตรียมวางท่อแล้วนะครับผม นี่ครับ MR.DRIVER ครับเรามาอัปเดตการก่อสร้างนะครับขยายช่องจราจรจากสองเลนเป็นสี่เลนช่วงของ อำเภอเชียงม่วนจังหวัดพะเยานะครับ อันนี้ก็เป็นสภาพหมู่บ้านนะครับ หมู่บ้านสองข้างทางนะครับ ทำยาวหลายกิโลเลยนะครับจากสามแยกตำบลบ้านสะนะครับเข้ามายังตัวอำเภอเชียงม่วนนี่ก็ ประมาณสักหกกิโลได้เลยนะครับนี่นะ ถ้าทำเสร็จเนี่ยโอ้โห ขับรถนี่ทำเวลาได้ เยอะเลยนะครับ มันจะมีช่วงหนึ่งนะครับช่วงที่เขาก่อสร้างเสร็จนะครับช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงจาก สามแยก ป้อมด่านตชด แล้วก็ทำเลี้ยวซ้ายไปยังตัวอำเภอบ้านหลวงครับ แต่จุดตรงนั้นเขาน่าจะทำประมาณได้สักสามกิโลครับเพราะว่า เลยจากสามกิโลไปแล้วมันก็จะเป็นทางขึ้นดอยนะมันก็จะทำยากหน่อยนะครับเดี๋ยวเราก็จะผ่านเหมือนกันนะครับตรงนั้นนะครับ ต้นไม้ก็ โดนล้มไปเลยครับปกติ สองข้างทางเส้นนี้เนี่ยต้นไม้เยอะนะครับ มีการเวนคืน ตลอดเส้นทางเลยครับ วันนี้ก็ ไปโน่นแหละครับเรา เมืองน่านครับ ขับรถขึ้นดอยไปนะครับผม ระยะ ระยะทางจากอำเภอเชียงม่วนไปถึงจังหวัดน่านนี่ ประมาณ หกสิบกิโลครับ แต่ว่าเขตติดต่อเชียงม่วนไปบ้านหลวงเนี่ยห่างกันประมาณสิบแปดกิโลครับสองอำเภอนี้นะครับ อืม รถล้างมาใหม่ๆนี่ ต้องทำใจนะครับแต่ว่าวิ่งเส้นนี้ช่วงนี้เขาก่อสร้างกันครับผม <laughs> เอ่อจากช่วงตรงนี้นะครับก็เริ่มมีการที่จะ ปูลาดยางนะครับ เริ่มปูแล้วนะครับแต่ยังไม่เสร็จนะครับผมจุดนี้น่าจะทำก่อนนะครับ ด้านหลังก็เพิ่งจะเริ่มนะครับผมจุดนี้ทำก่อนก็ ลาดยางก่อนนะครับ ผมว่าเขาน่าจะทำไม่นานนะครับเพราะว่าเห็นเส้นของอำเภอจุน จากตัวอำเภอจุนจะมาแถวแถวจาก ลงดอยมาที่ที่ปงเนี่ยเขาทำประมาณสักสามสี่เดือนเนี่ยฮะ แป๊บเดียวเสร็จแล้วครับ ไม่ได้ทำนานยืดเยื้อเหมือนบางเส้นนะครับผม แนะนำนะครับถ้าใครมาที่อำเภอเชียงม่วนเนี่ยก็ ถ้าจะ หาที่ชมวิวสวยๆสักที่ก็แนะนำนะครับลมแชร์ริวแวร์นะครับขึ้นไปทางบ้านหลวงประมาณสักหกโลครับ อยู่ข้างถนนฝั่งขวามือนะครับขึ้นไปชมวิวได้นะครับผม ด้านขวามือเป็นสถานีตำรวจครับ นานๆเขาก็จะตั้งด่านทีครับตำรวจอำเภอนี้ ก็ดีครับไม่ได้ อะไรมากมายกับประชาชนนะครับผมการเดินทางไปมาก็ สะดวกสบายนะครับตั้งด่านมากบางทีมัน การเดินทางบางทีมันช้าลงนะครับผม อันนี้ก็ไม่ได้ว่ากันนะครับ ซ้ายมือไปโรงพยาบาลบ้านหลวงครับ ด้านขวามือทางนี้มีปั๊มปตทนะครับอำเภอนี้มีอยู่สองปั๊มนะครับปั๊มปตท ตรงนี้นะครับแล้วก็ ปั๊มพีทีอยู่ตรงสามแยกไฟแดงครับ ไฟแดง มีแล้วนะครับที่อำเภอเชียงม่วนนะครับมีได้ประมาณสักสองเดือนนะครับปกติสามแยก เชียงม่วนเนี่ยจะไม่มีไฟแดงนะครับเป็นแยกวัดใจนะครับผมตอนนี้เขาติดไฟแดงเรียบร้อยครับ เป็นอำเภอเล็กๆครับ แล้วก็คงจะพัฒนายากอยู่นะครับผม ไม่ใช่พัฒนายากนะครับคือแบบ อาจจะขยายเมืองออกยากอยู่นะครับเพราะว่าเป็นอำเภอเล็กๆนะครับเป็นอำเภอทางผ่านนะครับผม นี่ครับผ่านไปน่านไปแพร่ก็ทางนี้นะครับ ทางซ้ายเข้าไปยังตัวอำเภอเชียงม่วนนะครับอำเภอก็คือศูนย์ราชการนะครับตรงนี้ก็คือเป็นโซนของ ตลาดนะครับผม โซนเมืองนะครับ มีเซเว่นอยู่ นะครับมีเซเว่นนะครับ ฝั่งขวามือ นี่ครับไฟแดงตรงนี้นะครับ ตั้งได้ประมาณสัก สองสาม เดือนเนี่ยครับ ปกติตรงนี้จะเป็น สี่แยกวัดใจนะครับไม่มีไฟแดง ตัวใครตัวมันนะครับผม ผมเคยทำคลิปรีวิวไปครั้งหนึ่งครับอำเภอเชียงม่วนนะ นานแล้วครับแต่ตอนนั้นเขายังไม่มีการก่อสร้างถนนสี่เลนนะครับ ตัวนี้ก็คือชุมชนบ้านมางนะครับนี่ ตรงไปนะครับมีนี่ฮะปั๊มพีที นะครับตลาดอยู่ฝั่งนี้ครับ ฝั่งขวามือนะครับเป็นตลาดตอนเย็นครับผม มีโลตัสโกเฟรชนะครับติดตลาดนะครับ ตรงไปเนี่ยเราจะไปยังตัวอำเภอสองจังหวัดแพร่ครับ นี่นะครับ สองจังหวัดแพร่นะครับ มันจะมีวัดวัดหนึ่งอยู่บนดอยใช่ไหมบนดอยนู้นนี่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 บนยอดดอยเนี่ยมันจะมีวัดวัดหนึ่งครับ ผมคิดอยากที่จะขึ้นไปหลายครั้งนะครับแต่ว่ามัน ไม่มีโอกาสสักทีครับ ใครที่เป็น คนอำเภอเชียงม่วนนะครับก็ไปเจอคลิปก็ดูได้นะครับอาจจะคิดถึงบ้านนะครับบางคน ห่างบ้านไปนานไม่รู้ว่าตัวอำเภอเชียงม่วนเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างดูในคลิปนี้ได้เลยนะครับผม แต่ว่ามีอย่างหนึ่งคือร้านซ่อมรถนะครับมีอยู่ร้านเดียวนะฮะ ร้านซ่อมรถน่าจะมีอยู่ร้านเดียวนะครับ แนะนำเลยนะครับ ถ้าใครมีปัญหาเรื่องรถเรื่องรางนะครับเช็คก่อนนะครับ อย่ามา หาซ่อมรถนะครับ หรืออะไรก็ช่างนะครับเกี่ยวกับรถในวันอาทิตย์นะครับเส้นนี้นะครับอำเภอจุนอำเภอปงเชียงม่วนนี่นะครับ ปิดหมดทุกร้านครับ ร้านซ่อมรถปิดหมดนะครับวันอาทิตย์จะไม่มีร้านไหนเปิดเลยนะครับผม เพราะ อันนี้แชร์จากประสบการณ์จริงครับหาเปลี่ยนผ้าเบรก จากอำเภอจุนมาปงมาเชียงม่วนสามอำเภอครับเปลี่ยนไม่ได้ครับวันนั้นตรงกับวันอาทิตย์พอดีไปเปลี่ยนได้ที่โน่นนะครับจังหวัดน่านครับผม <laughs> ขึ้นดอยไปโอ้โหสุดยอดครับ เป็นอะไรที่แบบลุ้นมากนะครับ กลัวผ้าเบรกหมดก็กลัวนะครับดีที่มันไม่หมดกลางดอยไปน่านนะครับยังให้เราไปถึงน่านแล้วก็เปลี่ยนผ้าเบรกที่น่านได้อยู่นะครับผม นี่ครับ ถ้าตรงไปนะครับ ก็จะไปตัวอำเภอสองจังหวัดแพร่นะครับตรงนี้จะเป็นด่านมีด่านตชดตรงนี้นะครับเราจะเลี้ยวซ้ายตรงนี้ครับ ซ้ายตรงนี้นะครับ เพื่อจะขึ้นไปยังจังหวัดน่านนะครับผ่านบ้านหลวงนะครับนี่ครับ แล้วก็ถนนจุดตรงนี้นะครับช่วงนี้ ก็เพิ่งยังสร้างไม่เสร็จครับแต่ว่าสร้างได้ไปแล้วประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ก่อนเป็นทางสองเลนนะครับก่อนที่ จะขึ้นดอยไปยังอำเภอบ้านหลวงนะครับระยะทางในการก่อสร้างนี่ ประมาณสักสองกิโลกว่านะสามกิโลประมาณนี้แหละครับจากทาง สองเลนแคบๆนะครับ ก็จะเป็นทางสองเลนมีหลายทางนะครับผม นี่ครับ ถนนก็ยกสูงขึ้นมาจากเดิมเยอะเลยครับ แล้วก็ไปหน้าเราก็ต้องผ่าน ภูเขาลูกนี้ครับสามสี่ลูกนี้ครับ ไปเรื่อยๆไปถึงเมืองน่าน ขับรถก็ ทางก็ เป็นดอยครับระมัดระวังหน่อยนะครับผมเพื่อนๆคนไหนที่จะมา ใช้เส้นทางนี้จากเชียงม่วนไปถึงจังหวัดน่านนะครับ ระมัดระวังหน่อยนะครับ เป็นดอยนะครับดอยเยอะ เช็คเบรกเช็คยางให้ดีๆครับจะมาเส้นนี้ นี่สร้างได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับลาดยางเรียบร้อยเหลือตีเส้นแล้วก็อาจจะมีเหลือ วางท่อนิดหน่อยนะครับตีเส้นวางท่อ เหลืออะไรอีกเดี๋ยว ผ่านมาอีกสักเดือนหนึ่งเดี๋ยวเรามาอัปเดตอีกทีนึงครับว่า เขามีเพิ่มเติมอะไรอีกนะครับ จุดตรงนี้นะครับผม มุมนี้น่าจะสวยวิวน่าจะสวยนี่ ตรงนี้นะ เป็นทุ่งนาเวลาหน้าข้าวเขียวๆนี่สวยเลยนะครับผม นี่ครับทำถึงตรงนี้ครับ เพราะว่าหลังจากนี้ไปนะครับ ก็จะเป็นทางที่จะขึ้นดอยนะครับ การก่อสร้างช่วงช่วงนั้นถึงตรงนี้นะครับ ถึงแค่ตรงนี้ครับผม หลังจากนี้ขึ้นดอยครับผม เดี๋ยวขอขับรถก่อนนะครับ ขอบคุณครับ